แต่ว่าตอนนี้นะฮะเราจะไปเข้าสู่ในช่วงของ Top Chart Download กัน วันนี้เราจะมาอัปเดตชาร์ตนะฮะจากวิทยุนะฮะทั่วประเทศเลยนะฮะว่า
ค่ะ
3 อันดับเนะ3อันดับนะฮะว่าจะมีใครนะขอเพลงไหนเข้ามาเยอะๆกันบ้างนะครับในช่วงของ Top Chart Download ครับ
Top Chart Update.
Top Chart Update นะคะ
Top Chart Update
เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า 3 อันดับนะคะ เพลงไหนที่มีคนเนี่ยขอมาทางวิทยุเยอะแยะมากมายเลย เริ่มจากอันดับที่
นะฮะ
3 กันก่อนเลยนะคะ อันดับที่ 3 ได้แก่แทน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 ผมเป็นของคุณไปแล้วนะคะ
เย้
จากพี่บี้สุกฤษฎิ์ค่ะ
นี่บี้สุกฤษฎิ์
ในช่วงนี้นะคะพี่บี้เนี่ยเขาก็กำลังเตรียมตัวจะไปอเมริกาแล้ว เพราะว่าเขาจะต้องไป
นะฮะ เล่นบอร์ดวงบอร์ดเวย์นะ
ใช่ไปเล่นบรอดเวย์นะคะ ไปเล่นข้างหลังภาพ The Musical ที่นู่น
นะฮะ
แล้วก็ต้องแบบว่าเตรียมตัวซ้อมเตรียมตัวโปรโมทหรืออะไรหลาย
ครับ
ๆ อย่างเลยก็
นะฮะก็ถ้าอยากให้กำลังใจพี่บี้ก็โหลดเพลงของพี่บี้เยอะๆ
ใช่โหลดเพลงไม่พอเริ่มเก็บตังค์ตั้งแต่วันนี้นะคะ แล้วก็บินไปดูกัน เอ้ย
นะ
เราเชื่อว่าแฟนคลับพี่บี้หลายคนน่าจะบินไปดูนะ
นะน่าจะบิน
ถ้าแบบเป็นคนที่มีกำลัง
เหมาลำอะไรอย่างงี้เนะ
อุ้ยหมอลำนี่ก็น่าจะเกิ้นไปนิดนึง
โอ เหมาลำ
อุ้ยน่าจะบอกให้ Exact เขาทำแบบว่าเหมือน
เขาเรียกว่าอะไร
กิจกรรมชิงตั๋วไปดูพี่บี้อะไรเงี้ยนะ เป็นทริปอะไรเงี้ยน่าสนใจ
อ๋อ นะฮะอ่ะต่อไปอันดับที่2ดีกว่านะ
ค่ะ
ฮะกับRadio Top Chart นะฮะเป็นแบบชาร์ตจากวิทยุนะว่ามีใครขอเพลงอะไรเข้ามาเยอะๆอันดับที่2นี่ว่าเป็นเพลงอะไรนะครับอันดับที่2ได้กับเพลงระหว่างเราสองคนจากพี่เอจิรากรครั
ค่ะ ค่ะ
บ ดีใจด้วยจริงๆ
ระหว่างเราสองคนนะคะซึ่งเพลงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเมื่อประมาณ
พี่เอจิรากร
2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมา เขาได้อันดับหนึ่งนะคะจากดอกจัน1
ครับ
2 3เป็น top download นะคะ ซึ่งเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วเองมั้งเพิ่งแบบว่า phone in พี่ฟองเบียร์ไป
อ๋อนะฮะคนแต่งเพลงอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ครับผมแต่สงสัยนิดนึงอ่ะพี่เออะ
ทำไมคะ
ทำอะไรมาหล่อขึ้นอ่ะ
เอ้ยเขาก็ดูแลตัวเองก็ธรรมดาโตขึ้นก็ดูแบบภูมิฐานขึ้นอะไรเงี้ย
เป็นเพราะแบบว่า ลุคเปลี่ยนไปหรือเปล่าใส่สูทสีน้ำตาล character ก็เลยดูเปลี่ยนหล่อขึ้นอะไรอย่างนี้
ไม่แน่ใจสีนี้อาจจะเข้ากับสีผิวเขาก็ได้
ชอบอ่ะต่อไปเรามาดูอันดับที่1กันดีกว่านะครับนะฮะกับ
ค่ะ
Top Chart Update ในวันนี้นะฮะอ่ะเพลงไหนที่คนโหลดเข้ามาเยอะที่สุดนี
เพลงนั้นนะคะก็คือเพลงรักเธอคนเดียว
่
One Love จาก Nat Sakdatorn ค่ะรักเธอคนเดียวนะคะ เพลงนี้เนี่ยก็พี่ Nat Sakdatorn เป็นคนแต่งทำนองเองแล้วก็แนวเพลงเนี่ยถือว่าเป็นแนวเพลงใหม่ที่อาจจะไม่ค่อยได้ยินกันบ่อยๆนะคะกับแนวที่เรียกว่าโรแมนติกร็อกนั่นเอง
ครับ ครับ น่ารักเนาะใครเป็นคนช่างคิดชื่อนะโรแมนติกร็อกนะฮะ
น่ารัก ก็เป็นเพลงร็อกที่ไม่ได้หนักเกินไปมีความหวานๆของเนื้อหา ผสมกับดนตรีที่ร็อก แล้วก็ออกมาก็ผสมผสานกันอย่างลงตัวอะไรประมาณนี้
นะและนอกจากนี้นัทศักดาทรเขาก็ยังแบบว่าเป็นคนที่แบบ nice อ่ะเป็นคนน่ารักอ่ะ
ใช่เขาน่ารักมาก น่ารักตั้งแต่ตัวศิลปินยันแฟนคลับของพี่เขาเลยนะว่าแฟนคลับพี่เขาก็น่ารักกันทุกคนเลย
นะฮะ วันนั้นก็เราก็มาพูดคุยกันนะฮะที่สาว
ใช่ค่ะ
Special แห่งนี้โอ้โหตัวจริงน่ารักมากอ่ะ
น่ารักน่ารัก
นะฮะอ่ะยังไงก็นะฮะฝากเพลงนี้นะฮะ One Love นะครับของน้องนัทศักดาทรนะฮะรักเธอคนเดียวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแล้วก็โหลดกันเยอะๆด้วยนะครับซึ่งเพลงนี้นะฮะเป็นเพลงที่คนขอเข้ามาเยอะที่สุดทางคลื่นวิทยุตอนนี้เลย
ใช่เลย ใช่เลยค่ะ ถ้าเกิดใครอยากดาวน์โหลดนะคะ ดอกจัน1 2 3 10 10นี่จำได้เลยเพราะว่าแฟนคลับเขาพูดบ่อยมากเลย
จำได้ง่ายมากๆ <laughs>
โอเคนะคะ แล้วก็สำหรับพี่นัทศักดาทรเนี่ยเร็วๆนี้เขากำลังจะมีเพลงใหม่ที่ร้องเพลงกับพี่ต้นวันธงชัยด้วย
เออ
หลายๆ คนที่เชียร์พี่ๆเขาทั้งคู่นะคะ ตั้งแต่อยู่ AF เนี่ยน่าจะฟินกันเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยหลายๆ
อ่า
คนก็จับเป็นคู่จุ้งคู่จิ้นกันงี้
เออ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 
พอเขามาร้องเพลงด้วยกันก็น่าจะฟินกันนะคะ